นักธุรกิจชื่อดังคนหนึ่งของเมืองไทยเล่าว่า ตลอดระยะเวลาที่ทำธุรกิจมาทั้งชีวิต เขามีเงินมากพอที่จะตระเวนซื้อบ้าน ตั้งแต่เชียงรายถึงสุไหงโกลก เหนือสุดจรดใต้สุด มีบ้านเกิน10หลัง แต่ใน1ปีเขากลับได้นอนไม่ครบทุกหลังเลย ส่วนคนที่ได้นอนครบเกือบทุกหลังคือคนรับใช้ของเขา คนรับใช้ได้นอนคฤหาสน์หรูที่เชียงราย เชียงใหม่ เลย ขอนแก่น ภูเก็ต และหัวหิน คนรับใช้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุข ท่ามกลางธรรมชาติ ต้นไม้ น้ำ และความสงบภายในบริเวณบ้าน แต่เศรษฐีที่เป็นเจ้านายกลับทำงานหนักงกงก อยู่ในกรุงเทพ แต่ละวันเจอรถติดไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมง และอาศัยอยู่ในคอนโดรังหนู ขนาดไม่ได้ครึ่งของบ้านพักตากอากาศที่เขาซื้อเลย นี่คือชีวิตของคนกรุงที่เขาต้องเจออยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ขณะที่ชีวิตของเขากำลังไปได้ดี เขาก็เริ่มป่วยด้วยโรคสำหรับคนรวย นั่นคือโรคมะเร็ง ในที่สุดเขาก็ต้องรับการบำบัดด้วยการฉายคีโม แล้วผมก็ร่วง เขามองเห็นสภาพของตัวเอง นอนอยู่บนเตียง รู้สึกว่าใกล้จะเป็นซอมบี้เข้าทุกที ไม่นานก็เกิดอาการบรรลุธรรมน้อยๆขึ้นมาบนเตียง ว่าแท้ที่จริงแล้ว ชีวิตนั้นต้องการที่จะนอนเพียงพอ แค่รองรับแผ่นหลังได้เท่านั้น เงินก็อยู่ในธนาคาร ชื่อเสียงก็อยู่กับสายลม ในช่วงแรกๆที่เขาป่วยก็มีคนทยอยมาเยี่ยม แต่ครั้งเริ่มป่วยหนักก็ไม่มีใครมาเยี่ยมเลย ไม่มีคนอยากเห็นสภาพของเขาแล้ว และก็ไม่อยากให้ใครมาเยี่ยมเพื่อเห็นเขาด้วย เขาตัดใจว่าจะขอตายในสภาพที่ไม่อยากให้ใครเห็น วันหนึ่งตื่นขึ้นมา ก็เกิดอาการสังเวชตัวเองว่า ชีวิตเราที่จริงนั้นไม่ต้องการอะไรมากเลย เราต้องการสิ่งพื้นฐานที่สุด นั่นก็คือ ขอให้ผมกลับมาดำเหมือนเดิม ขอให้เคี้ยวข้าวและกลืนลงคอได้โดยไม่เจ็บ ขอแค่อยากเข้าห้องน้ำก็เดินเข้าได้โดยไม่มีใครประคอง และขอให้นอนลงไปบนเตียงเต็มแผ่นหลัง โดยไม่ต้องร้องโอดโอยเจ็บปวดแทบล้มประดาตาย เขาเริ่มตระหนักได้ว่าแท้จริงแล้วชีวิตไม่ต้องการอะไรมาก เขาตัดสินใจสละทุกอย่างเพื่อปล่อยลงปลงได้ ต่อมาก็หายป่วย1 ในล้านคนจะเป็นแบบนี้คนหนึ่ง เมื่อออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว เขาก็ขายบ้านทุกหลังที่มีตั้งแต่เหนือจรดใต้ เขาบอกว่าป่วยใหญ่คราวนี้ ผมรู้เลยว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดของชีวิตคืออะไร และหันหลังให้ชีวิตความเป็นนักธุรกิจอย่างสิ้นเชิง ตัดสินใจไปใช้ชีวิตเรียบง่ายในต่างจังหวัด ทำเกษตรอินทรีย์ บอกลาความหรูหรา เกียรติยศ บอกลาชื่อเสียง ลาภยศ ทรัพย์สิน อำนาจ ที่คนประเคนให้ทั้งหมด เมื่อความตายมาถึง สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายกลับช่วยอะไรไม่ได้เลย ทุกวันนี้เขาอยู่กับสิ่งที่มีความสุข เป็นชีวิตที่แสนจะเรียบง่าย ไม่ต้องการอะไรมากมาย นี่คือตัวอย่างของคนที่ค้นพบคุณค่าของชีวิตที่แท้จริง เมื่อค้นพบอย่างนี้ เรื่องที่อยู่เขาไม่สะสมอีกต่อไป สิ่งที่สะสมตอนนี้คือสุขภาพ เขาบอกว่าตอนที่ผมป่วย ผมลืมตาขึ้นมาเห็นแต่พยาบาล ญาติคนหนึ่งก็ไม่เห็น ญาติมาเยี่ยมแล้วก็หายไป บอกว่าติดงาน เขาลุกขึ้นมาบนเตียง แล้วเขียนไดอารี่ว่า แม้ตอนที่ผมจะตาย ญาติของผมก็ยังมีแก่ใจว่าติดงาน สงสัยจะว่างตอนผมตายแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาสะเทือนใจที่สุด เขามารู้สัจธรรมบนเตียงนอน ในขณะที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนี่เอง และได้รู้ว่าชีวิตนี้ต้องใช้ให้ง่ายที่สุด ไม่อย่างนั้นจะไม่เหลือวันเวลาแห่งความสุขสำหรับตัวเองเลย เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป มรณานุสติ ชีวิตคนเรามีแค่ 1,900 วัน นอนไปแล้ว 8 ชั่วโมง เรามีเวลาเป็นภาชนะ หรือหลงเป็นอะไรอะไรเหลือแค่ 14,600 วัน ใช้เวลานี้ตื่นจากเป็นอะไรอะไร ทั้งชีวิตที่หามาได้ ก็ย่อมจากเราไป แต่อารมณ์สภาวะต่างๆ จะเป็นแรงส่งสู่ภพชาติต่อไป แต่ความสุขและสิ่งหลุดพ้นมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว สิ่งที่เราเรียกว่าเวลา ที่เป็นจริงตามนาฬิกานั้น เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อใช้วัดปรากฏการณ์บนโลก เวลาที่เราเข้าใจมาตลอด คือเวลาในจินตนาการที่สร้างขึ้น ที่ปรากฏอยู่ภายในจิตใจของเรา แต่เวลาที่แท้จริงคือไม่มีกาลเวลา อากาลิโก เวลานั้นอนิจจังสลายตัวมันเองตลอดเวลา ปัจจุบันอยู่ได้ไม่นานต้องเป็นอดีต สิ่งที่เรียกว่าตัวตนในปัจจุบันติดในสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบัน ที่มีตัวเองได้ก็มีปัจจุบันขณะขณะเป็นขณะ แต่มีไม่นานก็ย่อมหายไป หรือความจริงแท้ไม่มีแม้แต่ปัจจุบัน อากาลิโก ปัจจุบันที่มีเป็นเพียงมีผู้เข้าไปเป็นอะไรอะไรสักอย่าง ที่เป็นเพียงผู้ติดข้องอยู่ในสมมติที่ตนสร้างขึ้น แต่ธรรมชาติก็แสดงตัวเสมอ มันอยู่ไม่นานก็หายไป ดังเช่นโยม คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งหนึ่งอยู่ คิดยังไม่ทันเสร็จ อีกความคิดจะมาต่อทันที ทั้งความคิด เงาสะท้อนแห่งแสง และกาลเวลา ล้วนเป็น AI เราบังคับบัญชาอะไรไม่ได้เลย เป็นการแสดงของธรรมชาติล้วนๆ อย่าหลงกับการอยู่ และอย่าเสียใจกับการจากลา ชีวิตคืออะไร ชีวิตคือ ขณะอันแสนสั้นของความรับรู้ ซึ่งเกิดดับสืบเนื่องกันไป ชีวิตคือขณะรู้โลกทั้งหมด สมมุติบัญญัติทั้งหลาย ภาษามโนภาพบังเกิดมา จากขณะรู้ทั้งสิ้น เมื่อจิตเกิด สรรพสิ่งก็ปรากฏขึ้นที่จิต เมื่อจิตดับ สรรพสิ่งก็ดับจากการรับรู้ ในการรับรู้ของจิตดำรงอยู่ทีละขณะขณะ ในแต่ละขณะก็เป็นกระแสสืบเนื่องกัน โลกของความเป็นจริง มีความเปลี่ยนแปลง โลกในความคิดมีการบันทึกคาดหมาย อวิชชาพาหลงว่ามีตัวตนแยกจากความจริง บทบาทของเจ้าอัตตาจึงค่อยๆระงับดับลงเอง เมื่อจิตละจากความหมกมุ่นดิ้นรนแล้ว ผู้ที่สามารถเข้าใจความเป็นจริง รู้จักความจริงของรูปหรือนาม กาย จิต ย่อมสามารถถึงบรมสันติที่ไร้กาลเวลา นั่นก็คือสุญญตา ธรรมของพุทธะทั้งปวง เข้ามาเพื่อเรียนรู้การเป็นมนุษย์ หรืออาสามาเพื่อทำหน้าที่ในร่างมนุษย์ หรือหลงว่าเราเป็นมนุษย์ หรือไม่ได้เป็นอะไร มิได้เคยมีชีวิตอยู่จริงๆ